สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการเขียนภาษา C กันนะคะ โดยใช้ program dev C++ ค่ะ โดยวันนี้เราจะให้แสดงผลเป็นตัวหนังสือคำว่า Hello World กันนะคะ ขั้นแรกเราจะต้องเปิด program dev C++ ขึ้นมาก่อน อันนี้ก็ทำการเปิดไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเราจะต้องเรียกหน้ากระดาษขึ้นมากันนะคะ โดยมันจะอยู่ประมาณมุมซ้ายมือข้างบนนะคะ หรือเราจะกด Ctrl N ขึ้นมาก็ได้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะ sharp include กันก่อนค่ะ ค่ะ ต่อมาก็ฟันหนูนะคะ ต่อด้วย stdio.h นะคะ ปิดด้วยฟันหนูค่ะ std นะคะ ย่อมาจาก standard i ก็ input o ก็ output นะคะ ส่วน h ก็ header ค่ะ ต่อมาก็ enter บรรทัดต่อมานะคะ void main ค่ะ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดด้วยนะคะ void นี่คือฟังก์ชันนะคะ เอาไว้สั่ง main ให้คำนวณผลเฉพาะในปีกกาเท่านั้นค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ ก็ปีกกาค่ะ ถ้าไม่มีเราจะไม่สามารถประมวลผลได้นะคะ ค่ะ ในปีกกาเราก็จะใส่ printf นะคะ printf ค่ะ มันคือการแสดงผลนะคะ แล้วก็วงเล็บค่ะ วงเล็บเปิด วงเล็บปิดไว้เลยค่ะ เดี๋ยวกันลืม ต่อมาก็ฟันหนูนะคะ ข้างในฟันหนูเราจะใส่ข้อความอะไรก็ได้นะคะ อย่างที่เราต้องการ แต่วันนี้เราจะมาเสนอคำว่า hello world นะคะ ข้อความนะคะต้องอยู่ในฟันหนูนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีฟันหนู มันจะไม่สามารถประมวลผลออกมาเป็นตัวหนังสือที่เราพิมพ์ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเซมิโคลอนนะคะ หลังวงเล็บปิด ค่ะบรรทัดต่อมา getch นะคะ ก็มีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดด้วยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เซมิโคลอน ค่ะบรรทัดต่อมานะคะ return 0ค่ะ 0 ต้องเว้นวรรคนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถประมวลผลได้ค่ะ ค่ะ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ save as นะคะ ค่ะ เราก็เลือกโฟลเดอร์นะคะ ที่เราจะจัดเก็บนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไว้ที่ desktop นะคะ เราก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ของเรา เราจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ข้างหลังนะคะ เราให้มันเป็น .c นะคะ ค่ะ แล้วก็กดเซฟไปเลยค่ะ วิธีเซฟอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือกด Ctrl บวก S นะคะ ก็ได้เหมือนกัน ต่อมาเราจะทำการประมวลผลนะคะ ก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ มันคือการ compile นะคะ กดไปเลยค่ะ หรืออีกตัวหนึ่ง F9 ค่ะ ก็ประมวลผลได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ถ้าเราพิมพ์ถูกนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ แล้วก็ขึ้น Hello world อย่างที่เราพิมพ์ไปตรง printf นะคะ โอเค
ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการเขียน program C ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ